สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ของชาวราศีกันย์หรือว่าชาวลัคนากันย์ก็สามารถมาฟังได้เช่นกันนะคะไพ่ที่อาจารย์ใช้ในวันนี้นะคะเป็นไพ่ชื่อว่าไพ่เลขศาสตร์นะคะ ของสำนักพิมพ์นิมิตนะเป็นไพ่ของคนไทยนี่แหละ รู้สึกว่าได้มาไม่กี่วันแต่ว่าชอบมากนะก็เลยเอามาทำคลิปอันนี้นะคะ ประชาสัมพันธ์ไปด้วยให้เขาในตัว แต่ว่าก็ไม่ได้อะไรนะ อันนี้เป็น customer review นะคะ เสียเงินเอง รีวิวเองนะคะ ใครสนใจก็ไปติดตามได้ทางแฟนเพจของเขานะคะสำนักพิมพ์นิมิตนะคะ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับดวงของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนธันวาคมส่งท้ายปีนี้คุณจะเจออะไรบ้างนะคะไพ่ประจำตัวคุณใบแรกนะคะคุณได้ไพ่หมายเลข 44 นะคะ ดูเหมือนว่าถ้าหากว่าดูภาพรวมของไพ่ทั้งหมดเนี่ยชาวราศีกันย์ช่วงเดือนนี้สิ่งที่คุณจะเข้าไปเกี่ยวข้องหรือธุรกิจที่เข้าไปเกี่ยวข้องจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้าง การก่อสร้าง การตกแต่ง การ ลงหลักปักฐานนะคะ การสร้างธุรกิจอะไรใหม่ๆนะคะ การเริ่มต้นเรื่องของการอาจจะวางรากฐานธุรกิจเปิดบริษัทหรือทำอะไรสักอย่างนี่แหละนะคะ ทีนี้ ไพ่ประจำตัวคุณมันเป็นเรื่องของการส่งมอบนะคะ ถ้าหากว่าคุณทำงานสายงานนี้อยู่แล้วนะคะ หรือว่าสายงานใดๆก็ตามทีเดือนธันวาจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ส่งมอบงานสำคัญนะคะนะมีการเซ็นรับมอบกันนะคะ ส่งงานมอบให้ลูกค้านะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือคุณอาจจะได้งานใหญ่เข้ามาอีกก้อนหนึ่งจากผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าจากคนที่เคยสนับสนุนกันมาก่อนเนี่ยก็ได้นะคะ มีเกณฑ์เรื่องของการได้ลาภได้มรดกนะคะ อะไรพวกนี้เข้ามาด้วยนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการเงินโดยตรงนะคะ คุณได้ไพ่ราศีพิจิกนะคะ ใครที่ทำงานแล้วอยู่ในแวดวงของงานที่ปรึกษานะคะนะนักโหราศาสตร์หมอดูนักจิตวิทยานะคะ หรือว่าคนที่ต้องใช้เรื่องของการฟังการให้คำแนะนำคนอื่นเนี่ยนะคะ อาจารย์มองว่าช่วงนี้จะค่อนข้างโดดเด่นนะ คือเงินของคุณนะคะรายได้คุณจะเข้ามาแบบเงียบๆแต่แบบไปได้เรื่อยๆนะคะ ตลอดทั้งเดือนเลยทีเดียวเนาะ ต่อมานะคะไพ่ในภพสหัชชะนะคะไพ่หมายเลข 3223 คุณจะจับโป๊ะเพื่อนบางคนได้ว่าเขาไม่จริงใจกับคุณนะคะเขาอาจจะไปทำอะไรลับหลังคุณนะคะนะหรือว่าไม่ซื่อสัตย์หรือว่าโกงอะไรคุณบางอย่างทำให้คือหักหลังความไว้วางใจของคุณเนี่ยนะแล้วมันเป็นการจับได้ชนิดที่แบบคือจับได้ซึ่งหน้าโป๊ะแตกซึ่งหน้าเลยนะคะแทบไม่ต้องสืบไม่ต้องอะไรเลยอะนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของภพพันธุนะคะบ้านช่องอสังหา หรือว่าคนในครอบครัวไพ่หมายเลข 43 34 บ่งบอกว่าคุณอาจจะมีเรื่องปะทะคารมกันนะคะนะกับคนภายในบ้านนะแต่ว่าก็เป็นเรื่องแบบจุกจิกเล็กๆน้อยๆอ่ะนะคะวันไหนไม่ได้ทะเลาะกันก็คงจะไม่มันนะชาวราศีกันนะคะแล้วก็ถ้าหากว่ากำลังตกลงซื้อขายเรื่องของอสังหานะบ้านรถที่ดินคอนโดหรือว่าของใหญ่ๆอะไรใดๆอาจจะต้องผ่านการมีปากเสียงหรือทะเลาะกันตีกันก่อน <laughs> กัดกันก่อนนะถึงกว่าจะสำเร็จได้นะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพปุตตะนะคะ คุณได้ไพ่ราศีมิถุนนะคะ เด็กๆบริวารรุ่นน้องน้องสาวนะคะ หรือว่าคนที่อายุน้อยกว่าที่อยู่รอบๆตัวคุณเนี่ยช่วงนี้นะเขาจะพยายามมีการแบบปรับลุคปรับบุคลิกภาพแต่งตัวดูดีขึ้นอะไรขึ้นนะคะ ช่วงนี้เขาก็อาจจะคล้ายๆแบบคล้ายๆอยากทำให้ตัวเองดูสวยดูหล่อดูเป็นที่โดดเด่นนะคะ ช่วงนี้เนาะอาจจะถ้าหากว่าเป็นลูกๆหลานๆเราก็อาจจะแบบมาต้อขอตังไปซื้อเครื่องสำอางไปขอเรียนการแต่งหน้าเนี่ยอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพอรินะคะ คุณได้ไพ่ราศีมังกรเนอะถ้าหากว่ามันจะมีอุปสรรคมีศัตรูอะไรขึ้นมาบางอย่างให้กวนใจคุณในช่วงเดือนนี้ก็คือ คุณอาจจะคุยหรือดีลกับธนาคารกับไฟแนนซ์นะคะ กับบุคลากรทางการเงินเนี่ยไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ แม้แต่ทำงานบริษัทนะจะคุยกับฝ่ายการเงินหรือฝ่ายบัญชีก็รู้สึกแบบแหมเยนี่มันพูดไม่รู้เรื่องวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้คุณอาจจะมีรายจ่ายที่เป็นลักษณะของจ่ายก้อนโตเหมือนกันนะ จ่ายปิดหนี้ จ่ายปิดบัตรเครดิต หรือว่าจ่ายปิดงวดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของความรักนะคะ 1001 นะ คนโสดมีโอกาสที่คุณจะได้พบรักหรือว่ามีคนมาชอบเนี่ยกับคนที่มีบุคลิกลักษณะที่มีความเป็นผู้นำสูงนะ เขาจะหัวดื้อหัวดื้อมากนะคะ ไม่ค่อยฟังใครสักเท่าไหร่นะ อาจจะเป็นเจ้านายเป็นหัวหน้างาน หรือว่าคนที่มี วัยวุฒิมีคุณวุฒิอะไรบางอย่างที่เขาต่างจากเราอะค่อนข้างมากนะคะ คนที่มีแฟนแล้วแต่งงานกันแล้วนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าความรักของคุณคนรักของคุณช่วงนี้ค่อนข้างหัวแข็งนะไม่ค่อยฟังคุณสักเท่าไหร่เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่นะคะแล้วก็ชี้นิ้วสั่งนู่นนั่นนี่โน่นนะคุณก็เถียงไม่ได้อะไรไม่ได้ยิ่งพูดมากก็ยิ่งเรื่องยาวเนาะบางทีเครียดๆช่วงนี้ก็เอาเรื่องผัวเรื่องเมียไปบ่นกับแฟนเอ้ยบ่นกับเพื่อน <laughs> จะไปบ่นกับแฟนได้ไงจะไปบ่นกับเพื่อนไปบ่นกับคนอื่นบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยมีเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพมรณะนะคะ7667มีโอกาสที่คุณอาจจะได้มรดกอะไรบางอย่างจากครอบครัวนะคะหรือได้เป็นลักษณะของสมบัติชิ้นใหญ่มีการถ่ายโอนกันในเรื่องของแบบ พ่อแม่เราอาจจะโอนกรรมสิทธิ์นะคะที่ดินกรรมสิทธิ์บ้านกรรมสิทธิ์ธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยเป็นของเราก็ได้นะคะกับ2ก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกายระวังเกี่ยวกับเรื่องคอบ่าไหล่นะคะปวดแขนปวดมือนะเหมือนใช้งานหนักหิ้วของอุ้มอะไรบางอย่างนานเกินไปนะคะ ต่อมาไพ่ในภพสุภะนะคะไพ่หมายเลข47 74นะคะช่วงนี้เจ้านายหรือผู้ใหญ่ของคุณทำงานค่อนข้างหนักอาจจะมีเรื่องของการไหว้วานคุณให้ช่วยเหลืออะไรบางอย่างด้วยทีนี้พอคุณขณะว่าคุณเข้าไปช่วยแล้วนะคุณยังรู้สึกว่ามันเยอะจริงๆว่ะบางครั้งต้องทำงานแบบอดหลับอดนอนกันเลยทีเดียวใครที่วางแผนจะไปต่างประเทศนะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้มีงานเอกสารอะไรใดๆที่คุณจะต้องทำเนี่ยอีกเยอะมากๆนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของภพกรรมะนะคะ1771นะคะงานช่วงนี้เยอะงานหนักงานบุกเบิกงานใหม่ๆก็เข้านะคะแล้วก็ อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานก่อสร้างงานรีโนเวทงานถมดินอะไรพวกนี้ด้วยนะคะหรือว่าบริษัทของคุณอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวดองกับบริษัทงานก่อสร้างนะคะหรือว่าอุปกรณ์ก่อสร้างอะไรใดๆนะคะค่อนข้างเหนื่อยงานนะคะ ต่อมานะคะแต่บอกว่าก่อนเลยว่าความเหนื่อยของงานของคุณเนี่ยนะคะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จสูงนะคะก็หาเวลาพักผ่อนกินอาหารให้เพียงพอนะคะอึดๆไว้หน่อยนะคะยังไงก็ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ต่อมาไพ่ในภพลาภะนะคะคุณได้ไพ่ราศีธนูสิ่งที่คุณอาจจะได้มาแบบเป็นโชคเป็นลาภนะอาจจะไม่ได้มาในลักษณะของแบบเงินทองก็ได้อาจจะได้มาเป็นลักษณะของเงินรางวัลขออภัยนะคะเป็นเงินรางวัลชนิดที่แบบเหมือนอาจจะเป็นตั๋วเครื่องบินฟรีตั๋วที่พักฟรีได้ไปแบบพักผ่อนฟรีอะไรประมาณนี้นะคะได้ไปทริปทัวร์ฟรีๆนะคะกับอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่คุณจะได้มาฟรีๆง่ายๆแล้วก็คืออยู่ดีๆเนี่ยจะมีคนมาให้คำแนะนำชี้ทิศชี้ทางอะไรบางอย่างให้คุณสามารถแบบเฮ้ยชีวิตของคุณราบรื่นขึ้นนะคะช่องทางการเงินของคุณเปิดได้ง่ายขึ้นแบบนี้ก็มีด้วยนะคะ ต่อมาไพ่ในภพสุดท้ายนะคะไพ่ในภพวินาศนะคะคุณได้ไพ่ราศีมีนนะคะชาวราศีกันแม้ว่าชีวิตช่วงชีวิตนี้ของคุณนะคุณอาจจะทำงานส่วนตัวหรือว่าเป็นนายตัวเองเป็นอะไรใดๆก็ตามทีแต่ดูเหมือนว่าคุณอาจจะถูกคุมไว้ด้วยเรื่องของแบบอาจจะมีผู้ใหญ่บางคนเนี่ยนะคะให้ทิศให้ทางคุณอยู่ลับหลังนะคะ คุณอาจจะมีแบ็คดีแหละอย่างหนึ่งเลยนะคะกับ2ก็คือบางทีคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดบ้างกับการ ลงมาควบคุมจี้ติดอะไรบางอย่างจากผู้ใหญ่นะคะทั้งๆที่เขาก็แบบให้อำนาจคุณแล้วให้ทำนู่นทำนี่นะทำนู่นทำนี่ได้นะคะแต่สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าเขาอะมาถือหางเสือคุณน่ะนะคะแล้วก็มาบีบบังคับชี้ทิศชี้ทางคุณต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะก็จะมีความรู้สึกกดดันอึดอัดจากพันธะแบบนี้อยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ โอเคประมาณนี้นะคะสำหรับดวงของชาวราศีกันในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะขอให้โชคดีปีใหม่นะแล้วก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย